ตายเป็นเป็ดแล้วปู่ย่าตายายก็ฆ่าใช่ไหม
เสียงลงหน่อย
ให้ปู่ย่าตาย
ถ่ายทำไมปลาทู เอาเร็วๆ
ปู่ย่าตายาย
อะไรกลัว ตามันดูมันใหญ่แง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 ่ อาจารย์ ตาดูเปล่าเนี่ย ทำดีๆดิ จ้า ดูตาดีๆเลย
ถ้าดำหลับไม่ชอบ
สวัสดีครับ อั้นอาหารบ้านๆนะ แต่ว่าพอเปิดหัวมาปุ๊บก็ต้องยกขึ้นอย่างนี้ก่อนเลยอาหารบ้านๆเป็นน้ำ แล้วก็ จะทำสูตรเหมือนเดิมแก้วนี้เป็นแก้วที่
แปด
8แก้วที่8นะ โอ้โหมะนาวน้ำเยอะจริงเลยบีบ โจ๊กเลย ไหลโจ๊กเลย แก้วที่8
ย่า
อาบน้ำอ่ะ ทำอะไร เล่น เล่น อาบน้ำไหม
เรียบร้อยนะมะนาวหนึ่งลูก
ไม่เป็นไร
มะนาวหนึ่งลูก ทีนี้อาหาร แนะนำนี่เลยผัก <laughs> มีถั่วพูมีมะเขือมีแตงกวาอย่างละหน่อยถั่วพูเยอะหน่อยเต็มเลย แล้วก็ หนึ่งเดียวเท่านั้น ปลาทู คอหัก พริก เจียว นี่ ส้มตำ ตำเสร็จมีคนอยากกินนอนแล้ว แล้วก็อันนี้ ถ้วยใหญ่เลย แกงปลาดุก ปลาดุกใส่ มะละกอ ปลาดุกแกงปลาดุกใส่มะละกอ ปลาดุกสดป่ะ
นี่ก็ ปลาดุกสด ไปก็ไปเถอะนะ
เริ่ม
ไม่
อุ่นเครื่องก่อนเลยนี่อุ่นเครื่อง
หนูไม่ให้ครับ
เตรียมอะไร
ทำไม อันนี้อะไรนี่
ปลาหมึก
นี่
ปลาโลมา
อุ่นลำไส้
นี่
เต่า
นี่
ไม่รู้
ทำไมไม่รู้อ่ะ
ไม่เคยเจอ
นิวลด
เจอ
นิวลดเสียง
หนูไม่เคยเจอปลา
คือ
โทรศัพท์
แบบนี้
ถ้าเกิดมันเป็นตัวสีส้ม
นิว ยังไงกันนะ
มีแถบสีดำ ไป
ไม่เคยเจอเคยเจออยู่ครั้งนั้นแต่จำไม่ได้
ปานิโม
มันไม่ใช่ปลานีโมมันไม่ได้สีนี้ปลานีโม
เสีย
สีส้มกับสีขาว
นี่
มันไม่ใช่ปลานีโม
แต่ว่า นี่มันยังไม่ทาสีไง
ที่จริงอันนี้มันล้างออก
อันนี้อะไร
เรียบร้อย
นะ
ร้อนท้องไปเลย
น่าทำไมรู้ว่าเป็นปู
ต่อไปก็ นี่
ทำไมรู้ว่าเป็นปู
ชิมปลาดุกก่อน
เราเคย
<laughs> ชิมปลาดุกก่อนมะละกอไว้ที่หลัง
อะไร นี่ล่ะ
ไม่เคยเจอ
ปานิโม
ชิมปลาดุก
ปลา
เนี่ย ทำไมปลาบู
นี่
ปลา
ตรงกล้องมอง
อันนี้
ปลาดุกปลาดุก
ของชอบใคร
ของเขา ใครก็ได้
ไม่ใช่
แมวแถวบ้าน
หอคอย
ไม่ใช่หอ
นี่
เรือ ไม่เจอ
นี่แหละ
ปลาน้ำแมวน้ำ
อะไร เอาดูดี ฮะ
เอ๊
ยุงอยากเข้ากล้อง
เอาดี
นั่นล่วงเลยไหมล่ะ
ฮะ
ปลา
ต้องโดนเลยล่วงเลย
อ๋อ ดี ตัวอะไรเนี่ย
นี่
ไม่รู้ จำไม่ได้
อะไรที่พูดไปว่าอะไร
น้ำ
มันจะอีกก่อน ก่อน อะไรอย่างนี้ เนี่ยมีขา
ไม่ใส่ปลาร้านะใส่กะปิ
กี่ขา
ปลาร้าหมด เดี๋ยวเม็ดปลาร้าดิบจะใส่
อะไรเนาะ
ส้มตำแบบใหม่
ดู
ใส่กะปิ
ส้มตำกะปิ
เอาดูดีๆอ่ะไม่ดู
ปลาร้าหมด
ส้มตำกะปิ
อะไร
นี่
แมวน้ำ
ปลาร้าหมด
ก่อนพูดตอนแรกอะพูดว่าอะไร ก่อนแมวน้ำไง อะไรนะ
ปลาโลมา
ก่อนปลาโลมา ก่อน
อะไรจะไม่ได้
ว้ายทำไงอันนี้อะไร
ฮะ
ออกหูเลย
เลย
นี่
โคตรตาละเผ็ด
อะไร
อย่างเผ็ดเลย
อันนี้เป็น
ออกหูเลย
อันนี้อะไร
อยากกินเผ็ดๆเนาะ
ใครจะกินไหวเนี่ย
ปลาหมึก ปลาโลมา เต่า
เผ็ดมาก
ไม่รู้
อยากกินเผ็ดๆเนาะ หลับไปละ
อะไร
ปลาวาฬ
ไม่ใช่อีก มันนึกอะไรอะนึกอะไรพูดมา อ่ะนี่ ปลาวาฬรักอะไร
สงสัยต้องคำสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย
ปลาวาฬรักอะไร
ได้คำเดียวสองคำ
ปลาน้ำ
เผ็ดมาก
อะไรนะ
แมวน้ำ
อีก
ปลาน้ำ
ส้มตำกะปิ
อะไรนะ
ปลาน้ำ
อีก
ปลาน้ำ
อี
ปลาน้ำ
น้ำถูกเลยอีกอย่าง อะไรที่มันอีกกอกๆพี่กอก
เผ็ด
แมวน้ำ
ๆอืมอีกกอกๆอะไรสัตว์อะไรมันร้องกอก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 
กอบกับเหรอ
อืม ไม่รู้
มัน
ตอบถูกหมด นั่นเดียวยังตอบถูก เดี๋ยวลองฮีฮี
อะไรอ่ะ
ฮีกอกกอกฮีกอก
เหงื่อปลาร้าออกเลย
อืม
เผ็ดมาก
ฮีกอกกอกฮีกอก
ปลาร้าไม่มีเลยใส่กะปิเรียกส้มตำกะปิ
รู้
ต่อไปกะปิหมดก็คงจะเกลือส้มตำเกลือ
เนี่ย
แม่อื่นได้ไหม
<laughs> อร่อย
อืม
มีแต่ปลาดิบไม่อยากใส่
อี
ส้มตำเกลือเหมือนภาคเหนือนะใส่เกลือใส่น้ำปลานะ
ลองฮีกอกกอกฮีกอกกอก
อันนั้นมันปลา
มาเลยมาเลย
ปลาน้ำ
เออนี่ มาน้ำ แค่นี้ก็ไม่ถูก
อันนี้
อย่าลืมติดตามด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะ
เอาอันนี้อะไร
ปลาหมึก
ดูแล้วชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะแชร์กันยิ่งเยอะยิ่งดีนะ
วัน ต่อ
จะได้มียอดวิวสูง จะได้เป็น
มาน้ำ
ยูทูบเบอร์กับเขา
แม่ ไม่รู้
ยูทูบเบอร์แปลว่าอะไรไม่รู้นะ
ปลา
ปลาดิโม
ตอนนี้คลิปก็เป็นร้อยแล้ว
นี่ปลานิโมนี่
นะพยายามกำลังพยายามอยู่ตั้งความหวังไว้
ปลาตัวอะไรทุกอย่างที่เป็นที่ปลาดิโม
เอาให้ได้ 100คลิปตอนนี้ก็ได้100คลิปแล้วต่อไปก็ตั้งเป็น500
ฮะ ปลาบอกก็
แต่ว่ายอดคนติดตามนี่ดิ ตั้งตรงไหนไม่รู้
เนี่ย
30คนยังไม่ได้เลย ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ท้องฟ้าท้องฟ้า
ไม่ใช่